แนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจ และประโยชน์ที่ทุกภาคส่วนจะได้รับจากการปลดล็อกกัญชง พืชเศรษฐกิจใหม่ กัญชงกำลังเป็นที่สนใจของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมต่างๆ และเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจแก่ทุกภาคส่วน
การปลดล็อกกัญชงเนี่ยมันเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศไทย ประโยชน์ของกัญชงมีตัว ซี บี ดี ที่ค่อนข้างสูง ซี บี ดี ไม่ใช่ยาเสพติด แต่เป็นยาผ่อนคลายแล้วตัวน้ำมัน Hemp Seed Oil เนี่ยจะมีโอเมก้าสามหกเก้าซึ่งสูงมาก จะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยเปล่งปลั่งแล้วสวยสำหรับกลุ่มเครื่องสำอางนั้นก็ รอวันรอคืนนะคะที่จะได้ Hemp Seed Oil เนี่ยทำเป็น Production กัญชงนั้น ที เอช ซี เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างต่ำมาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของยาเสพติดตัวนี้ คาดว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะคะ เนื่องจากตัว ซี บี ดี เองเนี่ยเป็นอะไรที่มีอยู่ในทุกอณูในร่างกายของเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการได้ไม่ว่าจะเป็น Hemp Seed Oil หรือว่าจะเป็น ซี บี ดี Extract นะคะ จะสร้างความมหัศจรรย์ให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทยนะคะ แล้วก็จะยังคงเป็นผู้นำในอาเซียน แน่นอนค่ะ
กัญชงที่ปลดล็อกมาโดยอุตสาหกรรมสมุนไพรสามารถทำได้ในหลายรูปแบบเอ่อเราขายเป็นวัตถุดิบแล้วก็เราเอาไปสกัดโดยวัตถุดิบเนี่ยอย่างเมล็ดกัญชงตอนนี้ที่ปลดออกมาแล้วเนี่ยก็สามารถจะเอาไปหีบได้พอหีบออกมาแล้วเป็นน้ำมันในตัวน้ำมันเองเนี่ยสามารถเอาไปทำได้เกือบทุกอุตสาหกรรมอ่ะอุตสาหกรรมอาหาร อาหารเสริมยาแผนโบราณนะครับหรือว่ายาจากสมุนไพรเป็นพวกน้ำมันผสมในยาหม่องก็ได้นะครับหรือว่าเป็นพวกน้ำมันนวดอะไรก็ได้ส่วนใบนะครับพวกใบกับก้านที่เป็นใบใบสดใบแห้งก็สามารถจะเอามาบดมาเป็นในเรื่องของผงโรยอาหารผสมอาหารนะครับเอาบดใส่แคปซูลทำเป็นอาหารเสริมหรือว่าถ้าเกิดดูว่ามีสารสำคัญเยอะก็อาจจะเป็นยาก็ได้ จริงๆแล้วมันยังทำได้ได้หลายรูปแบบเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย เจ็ดแปด อุตสาหกรรมสมุนไพรสามารถจะเป็นได้หมด
ประโยชน์ที่ได้รับจากการปลดล็อกอุตสาหกรรมกัญชง ถ้าเราดูจากห่วงโซ่อุปทานเนี่ยก็มีตั้งแต่ผู้ปลูก ผู้แปรรูป โรงงานสกัด แล้วก็โรงงานที่ทำผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปถึงเกษตรกร ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเกษตรกรได้ประโยชน์แน่นอน หลายวิสาหกิจชุมชน หลายครอบครัวสามารถทำสินค้าส่งให้โรงงานแปรรูป กัญชงก็เป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกหนึ่งที่ทั่วโลกให้การยอมรับ แต่ข้อดีที่น่าสนใจที่สุดคือ เราสามารถปลูก เราสามารถสกัด เราสามารถแปรรูปและผลิตได้เองในประเทศ เราไม่ต้องไป บริโภคสินค้าที่นำเข้า แต่แทบจะเป็นสินค้าชนิดเดียวที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจในอนาคตของประเทศได้ แล้วสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก เพราะฉะนั้นถ้ามีการผลักดันอย่างถูกต้อง มีความตื่นตัวอย่างถูกต้องและคิดรอบด้าน ผมว่ามีโอกาสเป็นพืชเศรษฐกิจตัวท็อปตัวใหม่ของประเทศได้ครับ
ก็สำหรับอาหารเนี่ยนะครับหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยเราสามารถใช้ใบเนี่ยนะครับเอามา วางเช่นเป็น decoration ได้นะฮะของใบกัญชง แล้วก็เราสามารถเอาไปผสมในเครื่องดื่มก็ได้ ตอนนี้จะเห็นว่ามีทั้งร้านกาแฟทั้งร้านอาหารเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นโอกาสที่ดีโอกาสใหญ่ของเขาเลย อันนี้ผมคิดว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยตรง ตอนนี้แง้มๆประตูละอีกหน่อยคงจะเปิดกว้างขึ้น ในลักษณะของการใช้กัญชงเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มาก เนื่องจากว่าตัวเมล็ดเขาเนี่ยมีโอเมก้าสามนะครับโอเมก้าหกเนี่ยสูงมาก เราสามารถเอามาใช้ทำเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เราสามารถเอามาทำเป็นคลีนฟู้ดคือทานแล้วเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างเหมาะกับยุคสมัยครับ
การขับเคลื่อนนโยบายกัญชงเพื่อเศรษฐกิจของรัฐบาล โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ในการปรับปรุงกฎหมายยาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับกัญชง และการพัฒนากฎระเบียบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ส่งผลให้ในระยะเวลาอันใกล้นี้ กัญชงจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจ โดยเป็นวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปของประเทศ และยกระดับการพัฒนาไปสู่อุตสาหกรรมปลายน้ำที่หลากหลาย และมีมูลค่าสูง สามารถสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศชาติได้อย่างมหาศาล